สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ใน episode นี้ครับ เราจะมาพูดถึง Wix ปะทะ WordPress รอบที่ สอง กันนะครับผม รอบนี้เราจะพูดถึงแบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับ ฟีเจอร์ต่อฟีเจอร์ว่าเป็นอย่างไร แต่ก่อนหน้านั้นเท้าความก่อนนะครับว่าผมได้ไอเดีย episode นี้มาจากไหนนะครับ มันมีข่าวครับว่าบริษัท Wix เนี่ยทำการตลาดนะครับ ด้วยวิธีการแบบใหม่ นั่นก็คือการซื้อหูฟังเนี่ยราคาแพงสุดๆเลยนะครับ ยี่ห้อ Bose นะครับ แพงมากนะยี่ห้อนี้นะครับ ไปแจกให้กับคนที่ใช้ WordPress หรือว่า WordPress Developer เก๋าๆนั่นเองนะครับ ก็คือคนที่มีชื่อเสียงในวงการ WordPress Developer นั่นเองนะครับ แจกจ่ายไปผมก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายของการตลาดแคมเปญนี้คืออะไรนะครับ แต่ว่า WordPress Developer หลายคนเนี่ยก็ออกมาพูดว่าถึงแม้จะแจกจ่ายหูฟังให้เรานะครับ แต่เราก็ไม่คิดว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้ Wix นะครับผม มีหลายคนพูดแบบนี้เลยนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับผม ในแง่ของ Plugin นะครับผม Wix เขาจะเรียกว่า Integration หรือว่าเรียกว่าแอปนะครับ ใน Integration ของ Wix เนี่ยก็จะมีประมาณ สองร้อย แอป โดยประมาณนะครับ อาจจะ สองร้อย บวกบวกประมาณนี้นะครับ ส่วนใน WordPress ครับ เฉพาะ wordpress dot org นะครับ เอาคร่าวๆนะครับ มีประมาณ ห้าหมื่น ปลั๊กอิน บวกบวกเข้าไปแล้วนะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็ต้องมาพูดกันอีกว่าไอ้ ห้าหมื่น ปลั๊กอิน เนี่ยมันใช้จริงๆแล้วใช้ดีๆเนี่ยมันกี่ปลั๊กอินนะครับ อ่า ผมตีให้เอาแค่ ห้าพัน ปลั๊กอิน ก็พอลดลง สิบ เท่าเลยนะครับ ก็ยังมากกว่า Wix อยู่มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่มุมปลั๊กอินเนี่ยแน่นอนว่า WordPress มีความยืดหยุ่นที่มากกว่านะครับ เพราะว่ามีทั้งจำนวนปลั๊กอินที่มากกว่า แล้วก็มีประเภทของปลั๊กอินที่มากกว่าด้วยนะครับ อันนี้คือหัวข้อปลั๊กอินนะ ต่อมาในหัวข้อธีมนะครับผม Wix นะครับจะมีเทมเพลตอยู่ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน เทมเพลตนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเจ้า WordPress นะครับมีธีมถึงหลักหมื่นนะครับ แต่ก็อีกแหละนะครับธีมหลักหมื่นเนี่ยจะใช้ได้กันสักเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะครับว่า Wix เนี่ยเรียกว่าเทมเพลตไม่ได้เรียกว่าธีมนะครับผม เทมเพลตเนี่ยก็จะมีเป็นรูปแบบต่างๆกันเอาไว้ให้เลือกอยู่แล้วนะครับ ส่วน WordPress Theme นะครับธีมในสมัยใหม่นะครับหนึ่งธีมก็มีหลายเทมเพลตเข้าไปอีกนะครับ อย่างเช่นธีม Astra เนี่ยอาจจะมีเป็น สิบยี่สิบ เทมเพลตสำเร็จรูปแถมยังสร้างเทมเพลตขึ้นมาเองได้อีกด้วย จริงๆไม่ได้เรียกว่าสร้างเทมเพลตนะครับ จริงๆเรียกว่าสร้างเนื้อหาตามที่ใจต้องการขึ้นมาได้จาก Page Builder ได้อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ WordPress นะครับ ซึ่งในหัวข้อธีมเนี่ยผมก็ยังมองว่า WordPress มีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับผม เพราะว่าธีมของ WordPress มันมีฟังก์ชันมากกว่านั่นเอง ฟังก์ชันก็คือความสามารถต่างๆนั่นเองครับ ต่อมาครับ พูดถึงในแง่มุมของการเป็นเจ้าของข้อมูลกันดีกว่านะครับ อ่า Data นะครับผมก็คือข้อมูลนะครับ สำหรับ Wix นะครับ ถ้าเราอยากจะย้ายแพลตฟอร์มนะครับ Wix จะสามารถ Export ไปได้เฉพาะบทความนะครับในรูปแบบของ เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้แก้ไขหรือยังนะ ตอนที่ผมไปทดลองใช้เนี่ยมัน Export ได้เฉพาะโพสต์นะครับ ส่วน WordPress แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น built-in มาเลย มันก็ Export ได้ Post Page Image ต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ plugin นะครับ อย่างเช่นอ่า All in one Migration ทำเป็นแพ็กเกจก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ plugin Backup ต่างๆนะครับ ก็สามารถ Backup ไฟล์ออกมาได้เลยนะครับ รวมถึงฐานข้อมูลทั้งหมดด้วย ทั้งๆที่ Wix เนี่ยไม่สามารถ Backup ฐานข้อมูลของเขาออกมาได้นะครับ จุดต่างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของข้อมูลนะครับ WordPress เนี่ยเราเป็นเจ้าของข้อมูลโดยแท้จริงนะครับ เราสามารถที่จะ Export สิ่งต่างๆได้หมดเลย แต่อันนี้ผมพูดถึง wordpress dot org นะครับ ถ้าเป็น wordpress dot com เรา export ฐานข้อมูลไม่ได้นะครับ เราก็จะ export ได้เฉพาะ post page image นะครับผม ตามนี้นะครับผม ต่อมาในเรื่องของการทำ e-commerce ล่ะ เป็นอย่างไรนะครับ e-commerce เนี่ยต้องบอกว่า Wix ก็ทำ e-commerce ได้นะครับ แต่ต้องจ่ายในแพ็กเกจที่มันราคาสูงหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ gateway ของ Wix เนี่ยก็จะมีค่า transaction อยู่ แต่ว่า gateway ทุก gateway ถ้าจะตัดบัตรเครดิตนะครับ อย่าง PayPal เอ่ย อย่าง Omise เอ่ยนะครับผม อย่าง Paytree อะไรต่างๆนะครับ เขาก็มีค่าธรรมเนียมของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยเอามาเทียบกันไม่ได้นะครับ ในเรื่องของค่าธรรมเนียม แต่ว่าสิ่งที่เทียบกันได้ก็คือลูกเล่นในการทำ e-commerce นั่นเองนะครับ WordPress นะครับ อย่างเช่นในแง่ของการขนส่งเนี่ยก็มี shipping plugin ต่างๆ มากมายนะครับ คิดตามน้ำหนักคิดตาม dimension อันนี้ก็ทำได้นะครับ ส่วน Wix เนี่ยก็จะเป็นแบบ simple อยู่นะครับ จะยังคิดอะไรมากไม่ได้นะครับ อย่าง WordPress ตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือมีเรื่องของ Dynamic Pricing ซึ่งมีการทำลดแลกแจกแถมต่างๆนะครับ ที่ยืดหยุ่นมากกว่านั่นเองนะครับต่อมาในเรื่องของแง่การทำเว็บไซต์คอร์สเรียนออนไลน์ล่ะ Wix ทำได้ไหมนะครับ Wix ทำไม่ได้นะครับทำได้แค่ในส่วนของ Content Management นั่นก็คือ Post กับ Page นั่นเอง ส่วน WordPress นะครับก็จะมีปลั๊กอินหลาย ๆ ตัวทำได้อย่างเช่น Tutor แอล เอ็ม เอส LearnDash นะครับที่ไว้ทำพวก Learning Management เหล่านี้นะครับหรือทำคอร์สออนไลน์ที่สามารถทำได้ ในส่วนนี้ WordPress ก็จะได้เปรียบมากกว่านะครับหัวข้อต่อมานะครับ ในส่วนของความง่ายในการเริ่มต้นนะครับแหมพูดมาตั้งนานนะครับ ข้อนี้แหละครับที่ Wix ง่ายกว่า WordPress ครับ เพราะว่าสมัครปุ๊บใช้งานได้เลย แถมมีให้ลองฟรีอีกต่างหากนะครับ ถ้าเป็น wordpress dot org เนี่ย เราจะต้องไปทำการติดตั้งก่อนนะครับ ถึงมันจะมีให้ลองฟรีบนเครื่องของเราเองนะครับอ่าซึ่งอันเนี้ยผมมีวิดีโอสอนในการติดตั้ง WordPress เพื่อทดลองนะครับในเครื่องของเราอยู่ละนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการออนไลน์นะครับ เราจะต้อง ไปเช่าเว็บ hosting แล้วก็ติดตั้ง WordPress ลงไป ถึงจะทำให้มันออนไลน์ได้นะครับ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายนั่นเอง แต่ Wix มีแพ็กเกจฟรีให้ใช้งาน ถึงแม้แพ็กเกจฟรีจะติดโฆษณาอยู่บ้าง แต่มันก็ทำเว็บไซต์ได้นะครับ ข้อนี้เนี่ย Wix ชนะไปนะครับอ่าแล้วพูดถึงหัวข้อความง่ายในการใช้งานนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี Page Builder มาเกี่ยวข้องนะครับผม Wix เนี่ยใช้งานง่ายกว่า WordPress นะครับ แต่ว่าเมื่อ WordPress เนี่ยมันเติบโตขึ้นมานะครับ แล้วมันมี Page Builder อย่าง Elementor นะครับ หรือว่า ยู เอ็กซ์ Builder หรือว่าเจ้า Block Editor ในภายหลังนะครับ ก็ทำให้คนเนี่ยทำเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้นใน WordPress แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยสูสีกันมากนะครับ ระหว่าง Wix กับ WordPress แต่ว่าเจ้า Page Builder เองนะครับ มันก็มีความสามารถที่หลากหลายมากๆเลยใน WordPress นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะติดตั้ง Add-on เพิ่มก็ได้ ก็จะทำให้ Page Builder ต่างๆเนี่ยมีความสามารถเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ หัวข้อต่อมาในเรื่องของ performance optimization หรือว่าในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานของเว็บ หรือว่าความเร็วนั่นเองนะครับ Wix เนี่ยข้อดีของมันก็คือมัน optimize by platform เราไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเลย แพลตฟอร์มเขาปรับแต่งมาให้นะครับ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเวลาที่เราอัปโหลดรูป เราก็ไปย่อขนาดรูปให้เล็กก่อนเพื่อที่จะอัปโหลดนะครับ ที่เหลือเนี่ยแพลตฟอร์มเขาทำให้เราเลยนะครับ ส่วน WordPress เนี่ยเราจะต้องปรับแต่งเองนะครับผมทุกๆอย่างเลยในทุกแง่มุมนะครับ ว่าในส่วนของการใช้ Cache การใช้ Image Optimizer นะครับ การตัด Asset ต่างๆนะครับ WordPress เราจะต้องทำเองนะครับ แต่ในขณะที่เราทำเองนะ มันก็มีทางเลือกที่มากกว่านั่นเองนะครับ เวลาเราทำนะครับ อย่าง Wix เนี่ยเราไม่มีทางเลือก เราก็ต้องให้เขา Optimize ไปนะครับ แต่ว่า WordPress เนี่ยเรามีทางเลือก plugin ในการทำ Cache มากมายนะครับ อย่างเช่น อ่า ดับเบิลยู พี Super Cache Fastest Cache เราก็เลือกตามที่เราชอบได้เลยนะครับ ในส่วนของ Performance เนี่ยผมก็เลยมองว่าตัว WordPress เนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่า เพราะว่าเราควบคุมมันได้นะครับ ส่วน Wix เนี่ยเราควบคุมมันไม่ได้ เป็นการปรับแต่งโดยแพลตฟอร์มเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับแต่งไม่เป็นเลยเนี่ย Wix ก็จะทำ performance ได้ดีกว่า อ่า โอเค ต่อมาในเรื่องของ security นะครับ security หรือว่าระบบความปลอดภัยนั่นเอง เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับ Wix เนี่ย secure โดยแพลตฟอร์มของเขานะครับผม ซึ่งแพลตฟอร์มของเขาเป็นคนดูแลเรื่องความปลอดภัยทุกสิ่งอย่างนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย ลดความปวดหัวไปได้มาก ส่วน WordPress เนี่ยเราก็ต้องมาดูเรื่อง security นะครับผม และ WordPress เนี่ยด้วยความที่มันเป็นเจ้า ซี เอ็ม เอส หรือว่าซอฟต์แวร์ที่คนใช้มีจำนวนเยอะมากนะครับ คนก็เลยขยันมาเจาะระบบมากเป็นพิเศษนะครับ ถ้าพูดถึงความปลอดภัยเนี่ย ผมยังมองว่า Wix เนี่ยปวดหัวน้อยกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้น เจ้าทาง Wix เองเขาก็ต้องรับผิดชอบ แล้วก็ rollback กลับมาให้เรา แต่ถ้าเกิดเป็น WordPress ของเราเองเนี่ย เราก็ต้องรักแท้ต้องดูแลให้ได้นะครับผม ต้องดูแลตัวเองนะ ดูแลโดยการติดตั้ง Plugin Security ลงไป แล้วก็ปิดช่องโหว่โดยการอัปเดตบ่อยๆลงไปนะครับ WordPress ถึงจะมีความปลอดภัยนั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่านับในเรื่องของความปวดหัวแล้วเนี่ย Wix ปวดหัวน้อยกว่าแน่นอนนะครับ อ่า และนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบ Wix ปะทะ WordPress รอบที่สองแบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับ ที่เราเปรียบเทียบกันก็ได้แก่ Plugin Theme นะ การ Export ข้อมูลต่างๆนะครับ การทำ e-commerce การทำคอร์สเรียนออนไลน์ ความง่ายในการเริ่มใช้งานนะครับ แล้วก็ความง่ายในการสร้างหน้าเว็บไซต์นะ แล้วก็เรื่อง performance optimization แล้วก็เรื่องของ security หรือว่าความปลอดภัยนั่นเองที่เราพูดถึงไปนะครับ แล้วถ้าท่านไหนนะครับ อยากจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ในใต้คอมเมนต์ใน YouTube วิดีโอได้เลยนะครับผม และถ้าท่านไหนต้องการติดตามพอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บ ก็สามารถติดตามได้เลยนะครับ ที่แพลตฟอร์ม Spotify Google Podcast แล้วก็ Apple Podcast ได้เลยครับ เข้าไปที่แพลตฟอร์ม แล้วพิมพ์คำว่าพลากรเว้นวรรคสอนสร้างเว็บ แล้วก็เข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ ส่วนท่านไหนต้องการติดตามผ่าน YouTube ก็กดปุ่ม Subscribe ไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาที่มี Podcast episode ใหม่ๆออกมา เราจะได้รู้ทันทีเลยนะครับ สำหรับใน episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ